รู้ความคิดของคนจน แล้วคุณจะเป็นคนรวย ถอดรหัสกับดัก เจ็ด ข้อพลิกเกมชีวิตสู่ความมั่งคั่ง The Ultimate Mindset Shift สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mindset Spark ช่องนี้มีแต่พลังบวก เราจะนำสาระดีๆ ที่มีประโยชน์ เพื่อการให้ความรู้มาเรียบเรียงเป็นบทความให้กับทุกๆท่าน และในวันนี้เราจะมาเติมความรู้ให้กับท่านในเรื่องที่น่าศึกษากันอีกเรื่องนะคะ นั่นก็คือเรื่อง รู้ความคิดของคนจนแล้วคุณจะเป็นคนรวย ถอดรหัสกับดัก เจ็ด ข้อ พลิกเกมชีวิตสู่ความมั่งคั่ง The Ultimate Mindset Shift ส่วนที่ หนึ่ง บทนำที่จุดไฟ The Ignition ตะลึง คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบนี้ในหัวไหม ฉันไม่มีวันรวยหรอก สวัสดีค่ะ ฉันสมหญิงค่ะ และฉันอยู่ตรงนี้เพื่อบอกความจริงที่เจ็บปวดแต่เป็นอิสระ ความยากจนที่แท้จริงไม่ใช่สถานะบัญชีธนาคาร แต่เป็นสถานะของความคิดค่ะ เรามักมองความมั่งคั่งเป็นเพียงตัวเลขในธนาคาร แต่แท้จริงแล้ว มันคือผลผลิตโดยตรงจากวิธีที่คุณคิด ตัดสินใจและมองโลก ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักเท่าไหร่ เงินก็ไหลออกไปเหมือนน้ำในตะแกรง ถ้าเงินเดือนขึ้นก็แค่ใช้จ่ายมากขึ้น หรือถ้าคุณกำลังรอโอกาสใหญ่ที่ไม่เคยมาถึง นั่นอาจเป็นเพราะคุณกำลังถูกความคิดแบบคนจนดึงรั้งไว้โดยที่คุณไม่รู้ตัว บทความนี้ไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบ แต่คือคู่มือการผ่าตัดความคิด เราจะเจาะลึกเจ็ดสัญญาณเตือนของความคิดที่ดึงดูดความยากจน และมอบเครื่องมือปฏิบัติการที่จะช่วยให้คุณดักจับความคิดเหล่านั้น แล้วสลับขั้วสมองไปสู่ความมั่งคั่งอย่างถาวร ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดเผยศัตรูที่มองไม่เห็นในหัวของคุณเอง เรามาเริ่มทำความเข้าใจพวกเขากันเลยค่ะ ส่วนที่ สอง เจาะลึกเจ็ดกับดักความคิดที่ทำลายความมั่งคั่ง The Seven Traps กับดักที่ หนึ่ง การมองเวลาเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ ความคิดคนจน ฉันต้องแลกชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเงิน สิ่งที่ทำ พวกเขาคิดเชิงเส้นตรง Linear Thinking เชื่อว่าการเพิ่มรายได้ทำได้โดยการเพิ่มชั่วโมงการทำงาน หรือรับงานที่สองที่ต้องใช้แรงงานเพิ่มขึ้น วิธีเปลี่ยนเป็นคนรวย เปลี่ยนจากการเป็นผู้แลก Trader ไปเป็นผู้สร้าง Creator คนรวยมองว่าเวลาคือทรัพยากรที่จำกัดที่สุด พวกเขาจึงใช้เวลาในการสร้างทรัพย์สิน ที่จะทำเงินซ้ำๆให้พวกเขาได้แม้ขณะที่พวกเขาหลับอยู่ leverage income ลงมือทำทันที ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงหลังเลิกงานสร้างทรัพย์สินดิจิทัลชิ้นแรก เช่น การเขียนโครงร่างคอร์สออนไลน์ การสร้างบัญชีหุ้น แทนการดูทีวี กับดักที่ สอง ความสัมพันธ์อันตรายกับหนี้และภาพลักษณ์ Bad debt and image ความคิดคนจน ฉันต้องซื้อเพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทำ พวกเขาใช้หนี้เพื่อการบริโภคหรือสร้างภาพลักษณ์ มักซื้อของที่ลดค่าลงทันทีเพื่อเติมเต็มความต้องการทางอารมณ์ หรือความรู้สึกขาดแคลน วิธีเปลี่ยนเป็นคนรวย แยกมูลค่าของคุณออกจากสิ่งที่คุณครอบครอง คนรวยใช้เงินสดซื้อของที่เสื่อมราคา และถ้าเป็นหนี้ พวกเขาจะใช้หนี้เพื่อสร้างทรัพย์สินที่ทำเงินเพิ่มขึ้น Good debt พวกเขาเน้นการเป็นคนรวยที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การแสดงว่ารวย ลงมือทำทันที ยกเลิกบัตรเครดิตที่ใช้เพื่อการซื้อของที่ไม่จำเป็น ยกเว้นใช้เพื่อคะแนนสะสมและชำระเต็มจำนวนทุกเดือน และจัดทำบัญชีทรัพย์สิน เท่านั้น ห้ามใส่รถหรือของใช้ส่วนตัว กับดักที่ สาม การออมจากสิ่งที่เหลือ the leftover mentality ความคิดคนจน ฉันจะออมเงินถ้าฉันมีเงินเหลือ ซึ่งมันไม่เคยเหลือ สิ่งที่ทำ พวกเขาปล่อยให้รายจ่ายขยายตัวตามรายได้ lifestyle creep ทำให้ไม่ว่าเงินเดือนจะสูงแค่ไหน รายจ่ายก็พุ่งตามไปเสมอ พวกเขาไม่เคยมีเงินเหลือลงทุนอย่างแท้จริง วิธีเปลี่ยนเป็นคนรวย จ่ายให้ตัวเองก่อน pay yourself first และทำให้เป็นระบบอัตโนมัติ คนรวยมองว่าการลงทุนคือรายจ่ายสำคัญที่สุดที่ต้องถูกหักออกไปก่อน ค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ทั้งหมด ลงมือทำทันที ตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ เข้าบัญชีลงทุนทันทีที่เงินเดือนเข้า คุณจะประหลาดใจว่าคุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินที่เหลือ กับดักที่ สี่ ความกลัวการเสี่ยงที่ใหญ่กว่า The fear of action ความคิดคนจน การไม่ทำอะไรเลยคือความปลอดภัยที่สุด สิ่งที่ทำ พวกเขาเลือกความมั่นคงจอมปลอมของการฝากธนาคารหรือการทำงานเดิมๆ เพราะกลัวการสูญเสีย โดยไม่ตระหนักว่าเงินเฟ้อกำลังกัดกินมูลค่าเงินของพวกเขาอยู่ทุกวัน วิธีเปลี่ยนเป็นคนรวย เปลี่ยนจากการพนันเป็นการลงทุนที่ศึกษามาอย่างดี คนรวยมองความเสี่ยงเป็นราคาที่ต้องจ่ายสำหรับการเรียนรู้ พวกเขาไม่กลัวความเสี่ยง แต่พวกเขากลัวการพลาดโอกาส risk of opportunity loss ลงมือทำทันที เริ่มต้นลงทุนด้วยเงินจำนวนที่คุณยอมรับการสูญเสียได้ ในกองทุนรวมดัชนี Index Funds เพื่อเอาชนะความกลัวและเรียนรู้จากประสบการณ์จริง กับดักที่ ห้า การกล่าวโทษและมองหาข้อแก้ตัว The Blaming Trap ความคิดคนจน ฉันจนเพราะเศรษฐกิจโชคชะตาหรือคนอื่น สิ่งที่ทำ พวกเขาเชื่อว่าชีวิตของพวกเขาถูกกำหนดโดยปัจจัยภายนอก external locus of control ทำให้พวกเขาไม่รับผิดชอบและไม่มองหาทางแก้ไขปัญหาทางการเงินอย่างจริงจัง วิธีเปลี่ยนเป็นคนรวย กุมบังเหียนชีวิตของคุณเอง คนรวยเชื่อว่าพวกเขาเป็นผู้ลิขิตชีวิตตนเอง internal locus of control เมื่อล้มเหลว พวกเขาจะถามว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนี้ และจะแก้ไขมันได้อย่างไร ลงมือทำทันที หากคุณเคยกล่าวโทษใคร ให้หยุดทันที แล้วเขียนสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นคำถามว่า ฉันสามารถรับผิดชอบในส่วนใดเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก กับดักที่ หก ความล้มเหลวคืออวสาน The Failure Phobia ความคิดคนจน ฉันไม่ควรลองถ้ามันมีความเสี่ยงที่จะล้มเหลว สิ่งที่ทำ พวกเขาหลีกเลี่ยงการกระทำที่สร้างการเติบโตเพราะกลัวการถูกตัดสินหรือความอับอาย ทำให้ติดอยู่ในความคุ้นเคยที่ทำให้พวกเขาย่ำอยู่กับที่ วิธีเปลี่ยนเป็นคนรวย ความล้มเหลวคือข้อมูล Failure is data คนรวยมองว่าความล้มเหลวแต่ละครั้งคือการทดลองที่พิสูจน์ว่าวิธีการนั้นใช้ไม่ได้ พวกเขาจึงล้มเหลวเร็ว เรียนรู้เร็วและปรับตัวเร็ว ลงมือทำทันที สร้างงบประมาณสำหรับความผิดพลาด Mistake Budget ในแต่ละปีเพื่อให้คุณมีอิสระในการทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อหาสิ่งที่ work จริง ๆ
กับดักที่ เจ็ด หยุดเรียนรู้เมื่อออกจากสถาบัน The Stagnation Trap ความคิดคนจนเชื่อว่า ฉันเรียนจบแล้ว ความรู้ที่มีก็พอแล้ว สิ่งที่ทำ พวกเขาไม่ยอมลงทุนในทักษะใหม่ๆ หรือความรู้ทางการเงินทำให้เพดานรายได้ของพวกเขาถูกจำกัดอยู่ในระดับเดิมตลอดไป ตั้งเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนเป็นคนรวย เป็นนักเรียนตลอดชีวิต และลงทุนในตัวเอง คนรวยเข้าใจว่าในยุคนี้ ความรู้ใหม่ๆ คือเงินใหม่ๆ ที่สามารถนำไปสร้างรายได้แบบคันเงินงัดได้ ลงมือทำทันที ใช้เงิน หนึ่ง บาทเพื่อซื้อหนังสือดีๆ หนึ่งเล่ม แทนการซื้อกาแฟราคาแพง และกำหนดเป้าหมายในการเรียนรู้ทักษะที่มีรายได้สูง ยกตัวอย่างเช่น การเขียนโค้ดพื้นฐาน การตลาดดิจิทัล อย่างน้อยหนึ่งอย่างในอีก หก เดือนข้างหน้า ส่วนที่ สาม แผนปฏิบัติการ สาม ขั้นตอนสู่การสลับขั้วสมองถาวร การรู้ความคิดคนจนไม่ใช่จุดสน แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง นี่คือ สาม ขั้นตอนที่คุณสามารถทำได้ทันที เพื่อปลดล็อกสมองเงินล้าน ขั้นตอนที่ หนึ่ง การตรวจจับและทุบทำลาย Detect and Demolish ฝึกสติทางการเงิน ทุกครั้งที่คุณกำลังจะใช้เงินหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญ ให้หยุดคิด ห้า วินาที แล้วถามตัวเองว่าความคิดนี้มาจากสมองเงินล้าน หรือสมองติดกับดักความจน ใช้ภาษาคนรวย ทันทีที่คุณดักจับความคิดแบบจนๆได้ ให้เปลี่ยนคำพูดนั้นทันที เช่น จาก ฉันไม่มีเงินซื้ออันนี้ เปลี่ยนเป็น ฉันจะลงทุนในสิ่งนี้ได้อย่างไร เพื่อให้มันทำเงินคืนให้ฉัน จาก มันเสี่ยงเกินไป เปลี่ยนเป็น ฉันจะศึกษาและลดความเสี่ยงนี้ให้เหลือระดับที่ยอมรับได้ได้อย่างไร ขั้นตอนที่ สอง การสร้างระบบเงินไหลเข้าอัตโนมัติ Automate Your Wealth ความมั่งคั่งไม่ได้สร้างจากความพยายามในแต่ละวัน แต่สร้างจากระบบ กำหนดตัวเลขแห่งอิสรภาพ คำนวณรายจ่ายต่อเดือนที่คุณต้องการ และตั้งเป้าหมายว่าต้องมีทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสดให้ได้เท่าไหร่ ตั้งค่าบัญชีเงินลงทุนอัตโนมัติ บังคับให้เงินไหลเข้าบัญชีลงทุน ก่อนที่คุณจะทันได้ใช้จ่ายมัน จัดการหนี้สินเลว ใช้กลยุทธ์ Snowball หรือ Avalanche ในการจัดการปิดหนี้ดอกเบี้ยสูงทั้งหมดให้เร็วที่สุด เพื่อหยุดเลือดไหลทางการเงิน ขั้นตอนที่ สาม ลงทุนในทรัพย์สินแรก The First Asset อย่ารอให้มีเงินก้อนใหญ่ จงเริ่มสร้างทรัพย์สินของคุณวันนี้ โดยเน้นที่การใช้ความรู้และเวลาเป็นหลัก ทรัพย์สินที่ หนึ่ง ความรู้ ใช้เงินซื้อคอร์สหรือหนังสือที่จะสอนคุณทำเงินเพิ่มได้ทันที ทรัพย์สินที่ สอง ทรัพย์สินดิจิทัล สร้างบล็อก ช่อง YouTube หรือ อีบุ๊กที่สามารถขายซ้ำได้เรื่อยๆ leverage ทรัพย์สินที่ สาม การลงทุนแบบไม่ต้องคิดมาก เริ่มต้น ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging ในกองทุนรวมดัชนี เพื่อให้เงินของคุณเริ่มทำงานให้คุณ บทสรุปคุณคือผู้ควบคุม การรู้ความคิดของคนจนคือพลังที่แท้จริง เพราะมันทำให้คุณเห็นทางออก คุณไม่สามารถแก้ปัญหาที่คุณไม่รู้ว่ามีอยู่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะหรือเกิดมารวย สิ่งที่คุณต้องทำคือ เปลี่ยนความคิดของคุณให้สอดคล้องกับความมั่งคั่งที่คุณต้องการ จงเป็นผู้ควบคุมจิตใจของคุณเอง ฉันสมหญิงเชื่อมั่นว่าเมื่อคุณทุบกำแพงความคิดเหล่านี้ได้ ความมั่งคั่งที่คุณตามหาจะตามมาเองค่ะ และเราหวังว่า Mindset Spark ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยจุดประกายความรู้ความเข้าใจให้กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ และอยากรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Mindset Spark พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกวิดีโอใหม่ๆ ที่เราตั้งใจนำมามอบให้คุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ